วันนี้ 25 พฤษภาคม 2568 พันตำรวจเอกทศพล อำไพพิพัฒน์กุล ผู้กำกับการสน.ประเวศเผยถึงกรณีกลุ่มนักวิ่งถูกผู้จัดงานเทงานวิ่งว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ 2 ผู้จัดงานซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งเบื้องต้นทางผู้จัดอ้างว่ามีเจตนาที่จะจัดงานจริงเนื่องจากมีการแจกอุปกรณ์ต่างๆให้กับผู้วิ่งประมาณ 600 คนจากผู้ลงสมัครกว่า 1,800 คนซึ่งทางตำรวจมาตรวจสอบดูว่าทางผู้จัดงานได้มีการจัดส่งของที่ลงไว้ในเพจให้ผู้ร่วมงานตรงตามสเปคจริงหรือไม่รวมถึงต้องไปตรวจสอบช่องทางการรับอุปกรณ์เนื่องจากมีรับทางไปรษณีย์และหน้างานซึ่งรายละเอียดดังกล่าวอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานค่ะแต่อย่างไรก็ตามหากสอบสวนแล้วพบว่ามีความผิดทางอาญาจะเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนพรบคุ้มครองผู้บริโภคและพรบคอมพิวเตอร์ส่วนเรื่องเงินทางตำรวจไม่สามารถตอบได้ว่าจะได้เงินคืนครบทุกคนหรือไม่ขึ้นอยู่กับทางผู้จัดงานแต่หากไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ก็สามารถฟ้องร้องคดีแพ่งต่อไปได้ค่ะเบื้องต้นในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ผู้เสียหายแจ้งความลงบันทึกประจำวันส่วนใครที่ไม่สะดวกทางพันตำรวจเอกทศพลผู้กำกับการสน.ประเวศระบุว่าจะลงรายละเอียดให้ใน Google Form จะนำมารวบรวมในสำนวนพร้อมยืนยันว่าคดีนี้ไม่เงียบหายอย่างแน่นอนและจะดำเนินการให้เร็วที่สุดขอให้ผู้เสียหายทุกคนสบายใจได้ค่ะ